สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของตัว Timer Relay นะครับ เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดหนึ่งนะครับ ที่ใช้ในบ่อยมากในงานอุตสาหกรรมเกี่ยวกับตู้ control แล้วก็ไฟฟ้านะครับ ก็หลักๆของตัว Timer Relay ก็การทำงานของมันก็คือใช้ในการตัดหน่วงเวลาตัดการทำงาน แล้วก็หน่วงเวลาต่อการทำงานนะครับ ก็คอนเซปต์ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนส่วนประกอบของมันก็คือจะมี สอง ส่วนก็คือตัว Timer Relay เองนะครับ แล้วก็ตัว Socket Relay นะครับ เวลาเลือกใช้ Timer Relay นะครับ มันก็จะมีระบุไว้ว่าขนาดไฟขนาดเท่าไหร่นะครับ มีตั้งแต่ สามร้อยแปดสิบ สองร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ อันนี้เป็นภาคไฟกระแสสลับนะครับ วี เอ ซี นะครับ ส่วนถ้าเป็นไฟกระแสตรงก็จะเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ วี ดี ซี นะครับ เวลาเราเลือกสิ่งที่ต้องคำนึงถึงก็คือ หนึ่ง ก็คือไฟที่จ่าย จ่ายให้กับชุดคอยนะครับ สอง ก็คือเวลาที่เราจะต้องการใช้นะครับ ว่าต้องการหน่วงเวลานานเท่าไหร่นะครับ ตัวอย่างตัวนี้ก็เป็นหน่วงเวลาเป็นวินาทีนะครับ สามารถหน่วงได้ถึง สิบ วินาทีนะครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถหน่วงเวลา เวลาหน่วงทำเวลาสามารถปรับได้นะครับ โดยการเอาไขควงปรับตรงนี้นะครับ อันนี้สามารถปรับเป็นวินาที แล้วก็เป็นนาที แล้วก็เป็นชั่วโมงนะครับ แล้วก็เป็น สิบ ชั่วโมงนะครับ สามารถปรับได้นะครับ เรามาดูวิธีการต่อใช้งานนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างมาเป็น timer ธรรมดาก่อนนะครับ เพื่อให้เข้าใจกันได้ง่ายนะครับ หลักๆมันจะมีวงจรการต่อใช้งานที่ nameplate นะครับ ระบุไว้นะ วงจรด้านข้างของตัว timer นะครับ ก็จะมีมีไฟเข้านะครับ ชุดคอยนะครับ ขั้วสองกับขั้วเจ็ดนะครับ แล้วก็มีไฟเข้า contact นะครับ มีขั้วขั้วหนึ่งกับขั้วขั้วหนึ่งกับขั้วสี่นะครับ อันนี้จะเป็น เอ็น ซี นะครับ แล้วก็ขั้วหนึ่งกับขั้วสามนะครับ ก็จะเป็น เอ็น โอ นะครับ จะประกอบด้วยสองชุดนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างมาชุดเดียวก่อนนะครับ วิธีการต่อใช้งานนะครับ ก็คือเราเอาไฟ สองร้อยยี่สิบ เข้านะครับ เข้าคอยนะครับ อันนี้ สองร้อยยี่สิบ นะครับ อันนี้ N นะครับ เมื่อมีไฟเข้า สองร้อยยี่สิบ นะครับ เราก็เอาหน้า contact สมมุติว่าเราหน่วงเวลาในการตัดการทำงานนะครับ เราก็จะมีขั้วหนึ่ง แล้วก็ต่อเข้าหลอดไฟนะครับ แล้วก็ครบวงจรที่ neutral นะครับ อันนี้ L นะครับ อันนี้ต่อตัดขั้วสี่นะครับ แล้วอันนี้ขั้วหนึ่งครับ เมื่อมีไฟจ่ายเข้าคอยขดลวดนะครับ เบอร์สองกับเบอร์เจ็ดเนี่ยแต่เราต่อไฟเข้า contact เบอร์สี่กับเบอร์หนึ่งเนี่ย หมายความว่าเมื่อมีไฟจ่ายเข้าปุ๊บหลอดไฟก็จะติดเลยนะครับ ติดเลย จนกว่า timer เวลาที่เราตั้งไว้ สมมุติว่าเราตั้งไว้ สิบ วินะครับ ตัวนี้ก็จะนับเวลาไป สิบ วินะครับ เมื่อครบ สิบ วิ หลอดไฟก็จะตัดการทำงานก็คือดับนั่นเองนะครับ concept การทำงานของ timer ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน timer อื่นๆ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกทีนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ